กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้มีเรื่องมาส่งอะค่ะ เรื่องความพร่องความพลาดกับพลังหมู่มิตรดีค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ค่ะ ที่ผ่านมาเราต้องจัดสายด่วนนะคะ แล้วตอนประชุมอะค่ะ ก็รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการ พอประชุมเสร็จสามทุ่มกว่าๆน้องเขียนมาบอกพี่ วันนี้เป็นค่ายวันสุดท้ายนะ ต้องเป็นการทำประเมินค่าย กิเลสมันกลัวค่ะ มันกลัวว่าทำได้ไม่ดีอะค่ะ ตอนนั้นคิด เฮ้ย เราจะให้ใครมาเป็นดี หรือเราต้องเรียกพี่ๆเขามาเป็นละ เริ่มรู้สึกแบบลน แต่ไม่ลนเหมือนทุกครั้งที่เป็นนะคะ ทุกครั้งอะ ตอนเวลาคราวที่แล้วมีเวียนทำ พอเวียนทำบอก โอ๊ย อันนี้ไม่เอาเราไม่ทำ พี่ๆทำเลย แต่อันนี้ไม่รู้ตัว พอมารู้เสร็จ อ้าว ก็ไม่เป็นไร ก็บอกกิเลสบอกว่า ความพร่องพลาดเป็นไงอะ แล้วมีใครว่าอะไรไหมล่ะ ก็ไม่มีใครว่านี่ แล้วก็กิเลสก็บอกว่า อ้าว แล้วจัด จัดค่ายวันสุดท้ายนี่เขาจัดยังไง จำได้เปล่า บอก โอ้ จำไม่ได้ พอจำไม่ได้ก็เลยบอก อ่ะ ไปหาดู ตอนนี้พอรู้ปุ๊บอะ ตัวเองก็เข้าไลน์กลุ่มอะค่ะ แล้วก็เข้าไปดูอะค่ะ แล้วก็ไปคุย แล้วตอนคุยกับพี่น้องเลยว่า เออ เนี่ย ตอนนี้เราต้องทำกันยังไง ก็เริ่มคุยกัน แล้วกุ้งก็เขียนไปหาพี่นิดหน่อยประมาณสี่ทุ่ม บอกว่าพรุ่งนี้เป็นค่ายวันสุดท้าย คือในใจตอนนั้นเราในในกลุ่มอะค่ะ เรารู้เลยว่าตอนตอนปิดงานเนี่ยพี่นิดหน่อยต้องมา พี่นิดหน่อยไม่เคยพลาด แล้วก็พอคุยเสร็จ เราก็หา เราก็ เอ่อ รู้กันว่าต้องมีพี่นิดหน่อยบอกว่าเนี่ยกำลังเชิญมาสามท่านนะ เราก็อ้อ แล้วเราก็เอ๊ะ เราจะใช้เวลาทบทวนทำเท่าไหร่ดี ก็ไปถามพี่นิดหน่อยตอนประมาณห้าทุ่มอะค่ะ พอถามเสร็จเราก็มานั่งคิดเอง เอ้ย เราไปถามทำไม เราก็มาคิดเอง แล้วเราก็ถามพี่นิดหน่อยนะ พี่นิดหน่อยจะมาหรือเปล่า อ๋อ พี่นิดหน่อยไม่ตอบ แสดงพี่นิดหน่อยมา จากนั้นก็คุยกันในกลุ่มอะค่ะ คุยกันแบบตลอดเลย แล้วตัวเองก็ไปดูคลิปย้อนหลังว่า เอ้ย เขาจัดเวลาไปดูช่วงเวลาว่าเขาใช้เวลาเท่าไหร่ ไปนั่งดูเลยนะคะว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเขาใช้เวลาสองชั่วโมงครึ่ง เราก็มาบีบเลยค่ะว่าทบ เอ่อ ทบทวนทำต้องเท่านี้ สรุปประเมินค่ายต้องเท่านี้ อ๋อ พี่นกต้องมาด้วย พี่นกต้องยี่สิบสองนาทีจดเลยนะคะ เสร็จแล้วในค่ายต้องมีพูดอีก แล้วก็ประธานกับอะไรเนี่ยสามท่านพูดกันประมาณยี่สิบห้านาที เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ คนที่มาอยู่ในค่ายอ่ะต้องประมาณสักสามสิบห้านาที จัดอย่างดีส่งมาให้พี่น้องประมาณเที่ยงคืนนะคะ แล้วก็ทำใจแล้วว่า อ๋อ สบายใจ เรารู้แล้วว่าเราจะพูดตรงไหน เดี๋ยวตอนที่นิดหน่อยมานะ ไม่เป็นไร แต่เราแค่หาชื่อประธานสามคนไว้อะค่ะ ก็คือคัน แต่โดยนิสัยตัวเองนะคะ จะมีแผนสำรอง แต่วันนั้นมันเที่ยงคืนแล้วสำรองไม่ไหวแล้ว เราก็ เราก็วางใจว่า อ๋อ เดี๋ยวพี่นิดหน่อยมา คือในกลุ่มก็ ก็คิดนะ อ๋อ พี่ พี่นิดหน่อยต้องมา พี่นิดหน่อยต้องมา ปรากฏว่าเขาเปิดรายการนะคะ วันรุ่งขึ้น พี่น้องก็คุยกันเลยนะคะ ว่า โอ้ เราจะทำยังไง เราจะมีแผ่นหลังยังไง มีแบบ ก็คุยกันนะคะ คุยกันตลอด แล้วก็ปรากฏว่าพอเริ่มรายการนะคะ พิธีกรรูปอะค่ะ บอกว่ากล้องเริ่มไม่ทำงาน มันเริ่มมีความพร่องมาค่ะ แล้วตอนนี้ พอเปิดมาปุ๊บอะค่ะกุ้งก็เช็คเลยนะคะระหว่างจัดรายการพี่นิดหน่อยมายังดูชื่อยังไม่มา เอ่อประธานท่านโคสิตมายังยังไม่มาก็คือระหว่างไปไปด้วยก็เช็คไปด้วยนะคะว่าใครมาใครมาก็เช็คไปเรื่อยๆอะค่ะจนสามโมงกว่าค่ะประมาณสามโมงสี่สิบเจ็ดอะค่ะ ไม่มียังไม่เห็นใครเลยอะค่ะจากหน้าจอก็เลยเขียนถาม เขียนเข้าไปในกลุ่มบอกว่า เนี่ยท่านใดสะดวกโทรหาพี่นิดหน่อยหน่อยได้ไหมแล้วตอนนั้นนะคะคือเราเห็นพลังตั้งแต่เมื่อตอนกลางคืนนะคะ จนกระทั่งตอนตอนที่เราเราบอกให้พี่น้องโอ้โหพี่พี่น้องรับไม้กันมากเลยพี่เมย์บอกอ๋อเดี๋ยวพี่โทรไปแล้วพี่น้องก็โอ้โหหากันใหญ่เลยนะน้องจิ๊บอะไรก็หาหากันใหญ่เลยนะว่าเนี่ยประธานที่จะมาชื่ออะไร ใส่กันมาในข้อมูลใหญ่เลยแล้วก็พอเสร็จพี่เมย์หายไปประมาณเกือบเกือบสิบนาทีก็บอกว่าพี่นิดหน่อยอยู่ในซูมวิทยาลัยพยาบาลแจ้งมาว่า อาจารย์นกไปวิปัสสนา ปัสนานะช่วยกันถ้าดูพี่ผู้ใหญ่เข้ามาก็เชิญถ้าไม่มีก็ผ่านเลยแต่นี้ อันนี้นี่คือคุยเยอะค่ะไอตอนที่ลืมเล่าตอนแรกอะค่ะเรากำหนดเลยนะคะว่าเราสังเกตว่าช่วงหลังเนี่ยคนมาทบทวนทำยี่สิบก็คุยกันว่าเนี่ยเราควรใช้สักประมาณสิบ สิบนาทีนะไอ้สิบข้อ แต่ปรากฏว่าตอนเริ่มรายการนะคะมันพลาดอยู่ตลอด ปรากฏเริ่มรายการเร็วไปสิบนาทีอ่ะสิบเร็วไปสิบนาทีเราต้องบวกเวลาเพิ่มเนี่ยด้วยความที่เราเป็นพวกชอบเงี้ยต้องบวกเวลาเพิ่มตอนคุยในกลุ่มเราคุยกันสิบข้อเอาเริ่มเร็วสิบนาทีเอาอย่างนี้ต้องให้ทบทวนทำเพิ่มได้อีกห้าข้อก็เพิ่มเข้าไปอีก ปรากฏว่าทบทวนทำก็เร็ว ปรากฏว่าคือมันมีความพร่องแล้วปรากฏว่าพิธีกรร่วมอะค่ะ เอ่อ อินเทอร์เน็ตก็เสียบางทีภาพก็จะยืดยืดเราก็จะต้องมองเอ๊ะท่านพูดได้หรือไม่ได้บางที เออบางครั้งที่เราพูดไปเนี่ยปรากฏว่าท่านก็เงียบไปพี่น้องอะค่ะที่อยู่ก็จะช่วยช้อนกันนะคะ แล้วก็ตอนที่เราช่วยกันดูอะค่ะจนกระทั่งใกล้ๆสี่โมงแล้วนะคะก็มีพี่น้องโอ้โหช่วยกันอะเรียกง่ายว่าตอนนั้นกุ้งนึกถึงมดมดตัวเล็กๆเลยค่ะพี่น้องบอกว่าเข้ามาแล้วคน ไอ้เราใครเข้ามาประธานไหนมา เพราะไม่มีชื่อเลยเรามา search ชื่อเลยเรารู้ว่าท่านแต่ละท่านชื่ออะไรเรา search ตลอดคือจัดรายการไปด้วย search ไปด้วย ปรากฏมาแล้วหนึ่งท่านเราถามว่าอะไรโอ้พี่น้องก็ช่วยพี่หน่องบอกว่าท่านมาแล้วท่านชื่อ iPhone แล้วบอก iPhone เหรอแล้ว iPhone นี่คือใครอ่ะ ก็คือ คือเป็นท่านชันชัยค่ะแต่ท่านชันชัยปิดหน้าไงคะ คือเราก็ไม่เห็นเราก็หากันเรียกว่าวันนั้นหากันนะคะคือพี่น้องช่วยกันหาหากันใหญ่เลย ก็คือบอกผู้หากันใหญ่เลยว่าเอ๊ะท่านประธานอยู่ตรงไหนก็หากันสักครู่ ท่านโคสิตไม่มาแน่นอนท่านชันชัยมาแล้ว กูก็ยังตอนแรกยังไม่รู้ชื่อนะคะแล้วแล้วท่าน iPhone เนี่ยคือใครอะ iPhone คือใคร ก็หากันนะคะ จนกระทั่งสี่โมงครึ่งอะค่ะก็คือได้เวลาแล้วก็บอกว่า อ๋อท่าน iPhone เนี่ยคือท่านชาญชัยเห็นหน้าก็คือพอน้องจิ๊บเขาก็ใส่ว่าเออท่านที่หนึ่งท่านที่สองที่สามมีรูปพอพี่หน่องเนี่ยเห็นรูปบอกอ๋อ เบอร์หนึ่งอ่ะคือท่านชันชัยที่ที่เป็น iPhone อ่ะเพราะพี่หน่องเห็นหน้าคือพี่หน่องอ่ะจำชื่อไม่ได้อ๋อเราก็พอพอรู้ว่าท่านชื่ออะไรแต่ในนี้เราก็เลยมันสี่โมงครึ่งกว่าๆแล้วเราก็เชิญท่านชันชัยแต่ตอนนั้นน่ะรู้เลยว่ากิเลสตัวเองตอนที่เข้าไปดูใจร้อน คือเวลาอ่านเราก็อ่านแบบเร็วๆนะคะมันก็ร้อนไปหมดแล้วปรากฏว่าพอเชิญเชิญเชิญท่านชันชัยเสร็จ แล้วก็เอ๊ะท่านโคสิตอยู่หรือเปล่าก็หากันใหญ่เลยก็หากันใหญ่เลยนะกันในนะหากันใหญ่ท่านโคสิตอยู่หรือเปล่าหากันคือช่วยกันนะคะคือในนั้นน่ะทั้งตัวเองแล้วก็พี่น้องก็อยู่ไม่มาแล้วเอ๊ะแล้วถ้าท่านท่านโคสิตไม่มาจะทำยังไงตอนนี้พี่น้องก็บอกว่าให้ถามเลยว่าท่านโคสิตอยู่หรือเปล่าคือให้ถามในนั้นนะเผื่อว่าท่านจะเรียกไงเข้ามาใช้ชื่ออื่น เราก็ไม่รู้จะทำยังไงเราก็อ่ะพลาดก็ได้พ่อก็ได้เราก็ถามท่านโคสิตอยู่ไหมคะอ๋อถ้าท่านโคสิตไม่อยู่ได้คนหนึ่งก็มา ท่านก็พิมพ์มาท่านก็พิมพ์มา คือมันก็จะมีมากันเรื่อยๆตอนที่ระหว่างหากันอ่ะคือจะช่วยกันหาว่าโอ้คนนู้นไม่มาคนนี้ไม่มา แล้วก็บอกว่าท่านทรัพย์สินมาแล้วนี่อยู่นี่เราก็เลยหาอ๋อท่านมาจริงๆเพราะท่านใช้ใช้ชื่อว่าท่านทรัพย์สินก็เลยก็เลยเชิญท่านขึ้นมาแล้วปรากฏว่าเธอเชิญท่านทรัพย์สินนะคะ ท่านก็กดกดแล้วก็ปิดกดแล้วก็ปิดกดแล้วก็ปิดอยู่ตั้งนานนะคะแล้วพี่น้องเราก็ก็นั่งอ๋อสงสัยท่านคงพี่น้องเราก็ มีพี่น้องคนก็ปิดก็นั่งคิดเราไม่ได้ปิดเราก็อยู่เฉยๆไม่มีใครปิดคือคิดว่ามือท่านอาจจะกดเร็วแต่พี่น้องเราก็บอกว่าใครปิดใครปิดท่านท่าน ท่านทรัพย์สินบอกเออท่านก็เลยบอกว่าท่านคงคงเร็วอ่ะคือพอสักพักหนึ่งเนี่ย ท่านก็พูดได้แล้วปรากฏว่า พอจบงานนะคะพี่น้องเราอะทุกคนพอเราอปริหาวันนี้เป็นอะไรที่เราประทับใจอะค่ะเพราะทุกครั้งมันไม่พลาดไม่พร่องขนาดนี้คือครั้งเนี้ยมันพลาดแล้วแบบมันเจอเหตุการณ์ที่เราก็ไม่รู้ว่าแขก ท่านที่จะเชิญมาสามท่านจะมาหรือเปล่า มันคือเราเห็นพลังของการช่วยอะค่ะแล้วก็เวลาที่มันมีอะไรที่มันพลาดมันพร่องหรือตรงนี้สะดุดอะพี่น้องเข้ามาช้อนกันนะคะก็เลยบอกว่าสิบเดือนที่ที่เราจัดสายด่วนเดือนนี้เข้าเดือนที่สิบรู้สึกว่าประทับใจกับครั้งนี้อะค่ะเพราะมันพลาดมันคล่องอะค่ะแล้วก็เราได้เห็นพลังหมู่วิดีเราเห็นเลยว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่ตัวเองคนเดียวอย่างนี้นะเราจะไปโทรหาพี่นิดหน่อยได้ยังไงอะแล้วก็แล้วเราจะหาได้ยังไงแล้ว เนี่ยถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็ไม่รู้ว่า iPhone iPhone เนี่ยเป็นคุณชาติชาญชัยนะแต่เพราะพลังหมู่มิตรดีอะค่ะมันก็เลยช่วยช่วยกันได้แล้วก็พี่น้องที่จัดรายการ วันพุธที่ผ่านมาก็เลยรู้สึกว่าอ๋อมันแบบเรารู้สึกถึงพลังหมู่มิตรดีอะค่ะก็ก็ขอจบ จบสภาวะตอนนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้โห เป็น story ที่ถ้าไม่ได้มาเล่าสู่กันฟังจะไม่ได้เห็นเลยนะว่าในการเตรียมของการทำรายการสายด่วนแต่ละครั้งนะคะ พี่น้องเราตั้งอกตั้งใจแล้วก็เตรียมประสานอะไรแบบมีมีความมีความเตรียมพร้อมนะคะ เอามาฟังฝั่งพี่นะว่าว่ามีอะไรบ้างตอนตอนกลางคืนที่เห็นไลน์ของกุ้งก็พอดีแหละพี่ก็ก็พิมพ์พี่ก็พิมพ์เชิญเข้าไปในห้องไลน์กลุ่มของกรรมการกลุ่มแพทย์แผนไทยช่วยไทย อ่าแต่ก็เห็นข้อความก่อนหน้านั้นว่าอาจารย์นกบอกว่าขอลาไปปฏิบัติธรรมสิบวัน เริ่มวันเริ่มวันที่ยี่สิบห้าก็คือวันที่ยี่สิบห้าภาพของท่านนั้นอยู่สถานปฏิบัติธรรมแล้วด้วยค่ะท่านส่งภาพมาด้วย ปกติท่านจะเป็นผู้ประสานตอนตอนที่ ท่านจะเข้ามาแต่ละท่านอยู่ ก็เลยรู้ว่าอ๋อ อาจจะท่านอาจจะไม่สะดวกนะแต่ว่าก็ก็แจ้งไปในห้องแล้วนะคะตอนทีนี้พอตอนเช้าเนี่ยเช้าเนี่ยเราก็จะมาเรามีกิจกรรมกันตั้งแต่เช้านะห้องพุทธชนะทุกข์ มาออกกำลังกายแล้วก็จากนั้นก็มาพุทธชนะทุกข์หกโมงถึงประมาณเจ็ดโมงเศษนี่แหละพี่ก็ขอเข้าไปในห้องของวิชาการ คือสมัครประชุมวิชาการของพยาบาล วิชาการของวิทยาลัยพยาบาล ทหารบก สองวันหลักสูตรสองวันนะคะแล้วก็ วันวันที่ยี่สิบห้านี้เป็นวันที่สองนะวันที่สอง แล้วทีนี้ก็ ตามโปรแกรมนะคะตามโปรแกรมที่นั่นก็จะมี คือมีการถ่ายรูปตอนสี่โมงเย็นด้วยค่ะ ถ่ายรูปในซูมนะคะ ซึ่ง การสมัครนี้เนี่ยจะมีมีเงื่อนไขของการที่จะได้คะแนนของพยาบาลด้วย ซึ่ง วิธีตรวจสอบก็คือการถ่ายรูปนี่แหละ แล้วทีนี้ก็มีการนำเสนองานของนักศึกษาวิทยาลัยพยาบาลทหารบกในช่วงช่วงท้ายอ่ะ ไม่ไม่จบในเวลา สิบหกนาฬิกาก็เลยเข้ามาในห้องของเราไม่ได้เพราะว่ารอถ่ายภาพนะคะคือก็ถ่ายภาพแป๊บเดียวนะแต่ว่าเราถ้าเราออกมาเราก็ต้องออกจากซูมใช่ไหมคะ มันมันไปกลับลำบากไงแต่เราก็เลยเราก็เลยอยู่อยู่ห้องนั้นแหละ แล้วก็ไปถ่ายภาพจริงๆอ่ะตอน สิบเจ็ดนาฬิกา ประมาณสิบนาทีได้มั้งอยู่ในช่วงของพวกเราจบรายการพอดี สรุปว่าวันอ่าวันนั้นก็ไม่ไม่สามารถมาห้องนี้ได้เลยเพราะว่าอ่าห้องนั้นก็เหมือนมีเงื่อนไขอยู่ว่าเราต้องอยู่นะคะแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เป็นห่วงพี่น้องในทีมเรานะคะก็เพราะว่าไม่รู้ไม่รู้ภาพที่แบบกุ้งบอกมาก็เลยไม่ได้เข้ามาทางมือถือหรือช่องทางอื่นไงแต่คิดว่าตอบเมย์แล้วว่าเอาตอนนี้ไม่ไม่สะดวกจัดการไปเลยเนี่ย แล้วสักประมาณ ค่ำมาท่านดอกเตอร์โคสิตก็โทรหาค่ะ ท่านบอกว่าท่านก็เตรียมที่จะมานะท่านได้ท่านได้รับการประสานจากอาจารย์นกในภาคเช้าอยู่อาจารย์นกประสานให้ทุกท่านละประสานคำพูดด้วยนะคะ ท่านก็ตั้งนาฬิกาแต่ว่าท่านทานยาทานยาที่ มันทำให้ง่วงอะค่ะ แล้วท่านตั้งนาฬิกาแต่ท่านลืมกดท่านบอกว่าผมตั้งนาฬิกาปลุกแต่ผมลืมกดท่านก็เลยไม่ดัง พอท่านมารู้ตัวอีกทีก็สิบแปดนาฬิกาแล้วค่ะท่านก็โทรมาขอโทษอยู่บอกว่าฝากขอโทษด้วยครั้งต่อไปจะ จะระวังกว่านี้อะไรประมาณนี้ว่าครั้งนี้ครั้งนี้เนี่ยท่านตั้งใจอยู่แต่มีเหตุมีเหตุที่นาฬิกาไม่ปลุกนั่นแหละ แต่พี่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยเป็นพลังของพวกเราด้วยนะพลังของเราที่เราจะได้หนึ่งก็คือเรามีกุศลที่จะได้เรียนรู้สถานการณ์แบบนี้ สองก็คืออ่า ที่เหตุการณ์แม้แต่วิไลพยาบาลก็ยังเลยเวลามาจน จนให้ไม่สามารถมาได้นะคะหรือท่านโคสิตก็ตื่นไม่ทันเพราะว่านาฬิกาไม่ปลุกอย่างเงี้ยทั้งทั้งที่ทุกคนก็ตั้งใจตั้งใจที่จะมาร่วมกิจกรรมอยู่นะคะแต่ไม่สำเร็จ ไม่สำเร็จแล้วก็ทำให้พวกเราได้มีเรื่องราวเป็นความทรงจำนะ เป็นความทรงจำของแต่ละท่านเลยได้เห็นพลังหมู่ ค่ะเชิญดอกเตอร์ผุษดีค่ะ
ฟังแล้วคิดถึงตัวเองค่ะ คือเราไม่เคยคิดเลยว่าการทำรายการมันจะ โอ้ยุ่งยากแล้วมันต้องแบบว่าใช้พลังอะไรขนาดนี้นะคะ รอบที่แล้วของค่ายอะค่ะสิบวันป้าแขกเตือนวันสุดท้ายบอกว่า ฉันจะปลดเธอออกจากทุกตำแหน่งเพราะเธอลืมทุกรายการเลย <laughs> แล้วยังไม่ได้เข้าสักรายการหนึ่งแล้วฉันก็ไม่ได้รู้สึกเลยนะว่า ก็ก็เลยแล้วไงแล้วเราก็เชื่อมั่นว่า หมู่กลุ่มทำได้เห็นไม่ได้คิดคิดเลยว่าหมู่กลุ่มจะต้องมีอาจจะมีความกังวลกระวายใจหรืออะไรเงี้ยคือคือไม่เคยมีในหัวไงพอมาฟังพี่กุ้งเออเราต้องประเมินใหม่ละ <laughs> แต่แต่บังเอิญส่วนใหญ่เนี่ยบังเอิญงานเข่งเนี่ยทำคู่กับพี่นิดหน่อยเข่งก็พี่หน่อยทำได้อยู่แล้วเข่งก็เฉยเฉยกันลืมก็ลืมไง ป้าก็เลยบอกว่าฉันต้องให้ปลดเธอออกจากทุกรายการเพราะเธอเป็นอัลไซเมอร์เพราะช่วงนั้นเขาจะมีข่าว <laughs> เธอต้องออกนะเธอแบบไม่รู้สักรายการเป็นลืมตลอดเลยค่ะคือเลยเวลานะคะก็เลยมองว่าโอ้ เออจริงๆเนาะเพื่อนเราทำคือโดยเฉพาะที่แบบว่าเขาอ่าที่แบบทำอาทิตย์ละครั้งหรือว่านานๆทำทีเนี่ยค่ะมันก็ยังไม่ได้มีความ เรียกอะไรนะ ประสบการณ์ที่มากพอค่ะมันก็ยังต้องใช้ส่วนนี้ที่ที่ยังเยอะอยู่ เออจริงเพราะว่าจริงๆบังเอิญเราเรามีโอกาสได้ซ้อมตรงนี้เยอะกว่าเท่านั้นเองซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆเราแต่ละคนก็จะทำได้ดีขึ้นจนประเภทแบบว่า ก็ตรงนั้นแหละหน้างานนะคะมันก็จะเพิ่มขึ้นมามันขึ้นกับการฝึกฝนทุกเรื่องทุกราวเนี่ยนะคะคือไม่ได้ว่ามีอะไรที่มันเก่งกว่าใครหรอกในเรื่องพวกนี้ทุกอย่างฝึกกันได้ค่ะแล้วก็การที่พี่กุ้งส่งรายละเอียดอย่างเงี้ยค่ะก็จะทำให้เราตระหนักว่าการทำงานของหมู่กลุ่มเนี่ยเราชอบคิดว่าเราเป็นคนส่วนใหญ่ทุกทีเลยอะค่ะ แต่จริงๆมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ไงเราอาจจะสร้างความทุกข์ความเบียดเบียนให้กับผู้อื่นโดยที่เราไม่รู้อะค่ะก็ขอบคุณนะคะกับการแบ่งปันของพี่กุ้งค่ะและจริงๆนะเป็นการชวนเชิญชวนนะคะช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าค่ะรายการสายด่วนทุกช่องทางเนี่ยค่ะเขาเชิญชวนนะคะให้นักศึกษาสถาบันวิชารามเนี่ยค่ะสามารถมาร่วมฝึกงานได้นะคะท่านใดอยากได้รับ ฝึกฝนสภาวะแปลกใหม่นะคะกับภาษาใหม่ๆนะคะก็ ยังต้อนรับยังยินดีต้อนรับอยู่ไหมคะพี่นิด
ยินดีค่ะยินดีแม้แม้มีพี่น้องในรายการแล้วพี่น้องก็สามารถที่จะไปขอร่วมมีส่วนร่วมได้นะคะ มีส่วนร่วมได้พี่น้องในรายการในทุกวันเลยท่านก็ยินดีที่จะให้พี่น้องได้ร่วมร่วมฝึก สิ่งที่เราคิดว่าเราจะได้ฝึกเป็นลำดับลำดับไปนะคะ การมีรายการสายด่วนพี่จึงรู้สึกว่าดีมากๆเลยที่พี่น้องจิตอาสาเราได้มีเวทีสำหรับที่เราจะได้ฝึกฝนแล้วทีนี้พวกเราก็คือได้มีเวทีบำบำเพ็ญกันแบบเปิดกว้างนะคะ มีเวลาให้เยอะแล้วทีนี้ยิ่งวันไหนที่มีที่มี ทีมทำงานน้อยนะคะ ยิ่งเป็นโอกาสที่ดีนะคะ คือเป็นโอกาสที่ดีกลุ่มนั้นจะเหนียวแน่นนะเอาภาระกันเพราะว่า ถ้าขาดคนนึงมันจะหมดไง ก็จะเอาภาระกันเป็นห่วงเพื่อนอะไรแบบนี้ที่เป็นเป็นเรื่องของการพัฒนาที่ดี เรื่องของรายการสายด่วนนี่นี่ ช่วยได้ดีและและมีพี่น้องที่บางทีบางท่านก็คือเป็นนักวางแผนอย่างเงี้ยนักวางแผนที่ ดูองค์ประกอบต่างๆดีนั่นก็คือการเตรียมความพร้อมแล้วนะคะเพราะว่ายิ่งถ้าไม่ได้วางแผนว่าจะต้องทำอะไรยังไงหรือไม่ได้วางเนี่ยยิ่งจะรู้สึกว่ากังวลแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเวลาเราจัดรายการต่างๆนี่แหละเราเราทำเต็มที่ตรงวางแผนก็วางแผนเต็มที่ได้เลยค่ะแต่ตอนไปทำจริงเราก็จะรู้ว่าเราก็จะพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนตามหน้างานเหล่านี้มันจะเป็นจุดเรียนรู้ของเราทั้งหมดเลย อย่างทำรายการกับดร.ผุษดีมีมีมีเก๋ด้วยรายการหนึ่งนะคะ มีแชทมาแล้วทีนี้เก๋ก็บอกว่าไม่ไม่ประชุมกันนะบอกว่าไปเจอกันที่พี่ พี่ก็ตอบไปว่าค่ะแล้วเราก็คุยกันว่าสงสัยดร.ผุษดีจะลืม ไม่ลืมก็ไม่ลืมก็ติดขัดตรงเรื่องเดินทางอยู่อะไรแบบนี้ อ่าก็ก็รู้กันเก๋ยังพิมพ์ตอบมานะว่าอ่าพอพอพี่ตอบไปว่าค่ะเก๋บอกว่าเย้ดีใจจังเราจะไม่ได้จัดรายการคนเดียว เก๋บอก ก็เลยทำให้เอาวางใจไปด้วยเพื่อนเราก็วางใจไปด้วยนะคะพี่น้องเราที่ร่วมรายการในใน หลายรายการ โดยเฉพาะรายการที่พี่รับผิดชอบอยู่จะไม่ค่อยได้ประชุมล่วงหน้านะคะเจอกันหน้ากล้องเจอกันหน้างานอย่างเงี้ยแต่พี่น้องเราก็พี่น้องเราก็ก็พร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนก็โอเค ก็ดี ในส่วนที่ไม่ได้เตรียมก็ดีเราได้ฝึกไม่ได้ไม่ได้เตรียมแต่ว่าเราก็มีมีในใจของเราอยู่แล้วแต่ละท่านนะคะแต่แต่การฝึกเริ่มต้นเราต้องเตรียมนี่ถูกแล้วค่ะเตรียมแล้วเราก็ได้เรียนรู้ว่าเราพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนพร้อมปรับพร้อมเปลี่ยนได้แล้วเราจะเห็นพลังของหมู่นี่แหละมันมีประโยชน์หมดเลยสถานการณ์นี้ก็เป็นประโยชน์ใช่ไหมคะ อ่าถ้ามันเหตุการณ์ราบรื่นอาจจะจำไม่ได้เลยนะ แต่เหตุการณ์แบบนี้จะจำได้นานค่ะจำได้นานแล้วก็เอาประโยชน์ได้ คุ้มมากเลยพี่ก็รู้แล้วแหละทำไมทำไมเขาปิดรายการที่พี่ไปประชุมทางโน้นปิดรายการช้าเพราะจะให้เราได้รับประสบการณ์เหล่านี้ร่วมกันนะพี่ก็ชิวๆเลยนะพี่ก็มาดูมาดูงานวิชาการเขาเด็กๆเขาส่งงานวิชาการ ก็รอรอชมเอาเมื่อไหร่เขา เมื่อไหร่จบรายการเมื่อไหร่มีการถ่ายภาพอะไรเงี้ยเพราะถ่ายภาพถึงจะเป็นเหมือนข้อ ตามกติกาของการเรียนประชุมออนไลน์นะคะ ค่ะยินดีที่ได้ฟังเรื่องราวนี้ค่ะ <laughs> ว่าพี่น้องเราได้ ได้เตรียมกันอย่างดีนี่คือคือความตั้งใจของเรานะคะอนุโมทนาด้วยค่ะ อนุโมทนากับพลังสามัคคีของกลุ่มด้วยนะคะ